ดูทุกคน
โอ้น้ำยังแรงเลยพี่
ดูทุกคน
เขาข้ามไปได้เฉยอะ
น้ำลึกนะเฮ้ยเขาไปได้ไงวะ
แล้วยังแรงอะ
เฮ้ยเขาดีใจเลยทุกคน ดูดู ดูทุกคนเขาดีใจมากเลยนะ มันต้องสู้ ดูทุกคนเขาดีใจมากเลย ไม่เร็ว ดูเขาดีใจนะ
ไม่ไปอะ ไม่
เขาน่าจะเรียกแล้วนะทุกคนตอนเนี้ย ทุกคนขนาดน้ำลึกนะเขาอยากจะกลับมาให้ได้
โอ้น้ำนี่ยังแรงเลยนะ
แรงอยู่นะทุกคนตอนนี้น้ำก็ขุ่นเลยนะดู ผมก็ ไม่อยากจะให้ขับไปนะดูดู ผมก็เป็นห่วงเขานะกลัว
เอาเอาเอา
น้ำจะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาถือดิเร็ว ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาอาทุกคนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอาจารย์ดู่คนล่าท้าผีทุกคนตอนนี้ซึ่งผมกับน้องหลงเนี่ย พูดได้คำเดียวว่า พาน้องคนป่ามาอยู่นี่คือว่าวันนี้นะผมซึ่งพาเขาไปตัดผมเขาเคืองกับผมมากเลยนะแล้วก็ลูกเมียผมเนี่ยคือไม่กล้าอยู่ในบ้านนะเพราะเขาแบบโมโหอะไรสักอย่างพาไปตัดผมเนี่ย แบบว่าเราจะตัดให้กลายเป็นคนดีหรือว่าเป็นเหมือนคนธรรมดานะแต่ว่าเขาโมโหนะตอนนี้ผมเขาอยู่ข้างในบ้านเลยนะ แล้วก็เขาจะกลับบ้านรับฝนตกก็หนักนะทุกคน แต่ว่าผมก็บังคับใจเขาไม่ได้นะเพราะเขาก็มานอนกับผมเมื่อคืนแล้วก็วันนี้ทั้งวันเขาไม่ได้ออกไปเที่ยวไม่ได้ไปนู่นไปนี่มานะทุกคนเราก็เห็นใจเขาเพราะเขาอยู่ในป่า วิถีชีวิตของเขาเขาเป็นอย่างนู้นอย่างนี้มาอยู่ดูทุกคน เขาอยู่ในห้องนะตอนนี้ไม่รู้ว่าเรืออะไรเละเทะหมดแล้วนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมต้องรีบกลับไปส่งทุกคนดูว่าน้ำก็ท่วมอยู่นะเขาจะกลับไปได้หรือเปล่าเราไม่รู้ว่าเขาห่วงอะไรที่ตรงนั้นหรือเปล่าเขาต้องห่วงอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคนแต่ว่า ผมก็ไม่อยากจะให้เขาไปนะผมก็เห็นใจเขา แบบว่าเราบังคับใจเขาไม่ได้ทุกคนผมก็เห็นใจเขาอยู่เพราะที่นอนเขาคือตั้งแต่กำหนดมาแล้วนะเขาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ตอนเด็กๆหรือว่าอะไรสักอย่างนะ เขาก็ไม่ชอบที่ตรงนี้ทุกคนพอผมพามันนอนแต่ว่าตอนนี้เขากินข้าวกินอะไรเขาโมโหนะกินเสร็จปุ๊บเขาโยนจานทิ้งโยนอะไรปุ๊บเขาชี้ตั้งแต่นู้นเขาบอกว่า อยากจะกลายเป็นเดียวตั้งแต่ ความผิดมันก็อยู่ที่ผมทุกคนครั้งแรกเขาจะไม่ไปไหนช่วงบ่ายเนี่ยผมพาตัวเขาเนี่ยขี่รถไปเนี่ยเขาไม่เคยนั่งรถเครื่องเนี่ยเขานั่งเขาดิ้นไปดิ้นมากลัวตกไปกับน้องลงด้วยนะแล้วก็ พอไปถึงช่างเนี่ยมีคนดูเต็มเลยไม่เคยเจอเนี่ยละ ช่างกำลังจะตัดผมนะแค่ตัดได้ทีสองทีนะทุกคนเขาโมโหเขาสะบัดทิ้งแล้วเขาวิ่งกลับมากับขาแล้วก็ผมก็ไม่นึกไม่ฝันดูทุกคนอยู่กันไม่นึกไม่ฝันว่าเขากลับมาถูกได้ไงนะกลับมาเจออยู่หน้าบ้านผมแล้วก็รื้อเสื้อผ้าเสื้อผ้าเมียผมกลัว แล้วก็ลูกผมก็ไปเรียนจะไม่กลับมานะทุกคนแล้วก็ พอกลับมาถึงแม่ แม่ของ น้องลีโอเนี่ยไม่กล้าให้เข้าบ้านเพราะกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทุกเขากำลังเคาะและตอนนี้ผมก็ต้องกลับไปส่งเขาก่อนนะแล้วมากับน้องหลงหลงเนี่ย
สวัสดีครับผม
วันนี้เป็นไงเจออาการเขาแล้ว
โอ้โห วันนี้เขาไม่ยอมเลยตัดผมเนี่ย
อืมไม่ยอม อะไรทุกคนเดียวเราจะส่งให้ดูข้างในบ้านกันดีกว่านะ นี่นะทุกคน
จะเอ๋
เนี่ยทุกคน เขาไม่ยอมเลยดูเขาอยากจะกลับให้ได้อะทุกคนดู ดูนะทุกคนเขาลื้อเละเทะเลยนะ เดี๋ยว ลงเราจะพาเขากลับไป ที่เดิมดีกว่าดูดิเพราะ
พี่ฝนตกหนักเลย
อืมฝนตกหนักด้วยน้ำท่วมด้วย
มันจะข้ามข้ามน้ำไม่ได้
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปดูดู ดูเขาอยากจะกลับนะทุกคนดู ดู เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว จะไปส่งเดี๋ยวจะไปส่งอ่ะเดี๋ยวจะไปส่งเขา เดี๋ยวเราจะคุยภาษาเขานี่ เดี๋ยว ไปส่งไปส่ง โอ้ดีใจทุกคนอ่ะจะไปส่งเดี๋ยวเราจะเขียนนี่ก่อน
เก็บข้าวของกันเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปส่งเขานะทุกคน
เขาก็อยู่ไม่นิ่งเลยนะ
เดี๋ยวเราจะไปส่งเขาไม่รู้ว่าเขาจะ เราต้องรอดูนะทุกคนว่าเขาจะว่ายน้ำได้หรือเปล่านะน้ำมันก็น้ำท่วมอยู่เราก็เห็นใจเขา อย่างนี้อย่างนี้จะต้อง แล้วก็ ทุกคนตอนนี้เราก็เห็นใจเขานะเนี่ย เอาทีนี้เดี๋ยว เราจะไปส่งเขานะดูเขาวิ่งออกไปไหนแล้วไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะไปส่งเขาก่อนทุกคนไป เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมมาส่งเขา บ้านเกิดของเขาก็เป็นไปได้ทุกคนเพราะเขาอยู่ในบ้านก็ ผมก็อยากจะให้เขาเป็นคนดีดู แล้วน้องลงก็ตามตุ่นมานะ
อืม
นี่นะทุกคน
ดีใจมากนะพี่
เขาจะได้กลับไปที่บ้านเกิดของเขานะแต่ว่าน้ำท่วมหนักนะผมก็บังคับเขาไม่ได้นะทุกคน
โอ้พี่ฝนตกสองวันติดเลยนะ
อันนี้ฝนเพิ่งหยุดนะทุกคน
ไม่รู้เขาจะข้ามน้ำได้วัน
ไม่รู้แต่ว่าเขาดีใจเขาจะกลับไปดู
แล้วเขาข้ามไม่ได้นี่ยุ่ง
ไม่รู้เขา ทุกคนมันก็ผมถามว่าเห็นใจไหมผมเห็นใจทุกคนนะ ผมไม่อยากจะให้เขาไปนะผมก็
ได้ยินเสียงน้ำไหมน้ำแรงนะ
ดูดูเขาดีใจเลย ผมเห็นใจเขานะทุกคน เพราะว่า ช่วงที่ฝนตกเนี่ย เอาไฟฉายออกมาเลย เริ่มจะมืดแล้วดูดิ ดูค่ะ
แล้วก็แล้วก็
หาทางกลับไม่ถูกเนาะ เอาไฟฉายออกมาเลย เนี่ยไป นี่นะทุกคน เขาอยากจะกลับมา เพราะ ผมก็ได้ทิ้งเสื้อให้เขาแล้วนะทุกคน แล้วก็ให้ กางเกงขายาวเขาใส่ไม่เป็นทุกคน นี่นะทุกคน เราจะมาส่งดูดิว่าน้ำลึกนี่เขาจะ ไปได้ไหมไปไม่ได้ก็ต้องพากลับไปที่บ้าน ทุกคนนี่นะ เราจะส่งทางให้เขา เอาละครับทุกคนเขา น่าจะจำ ผมก็เห็นจานนี่จะใจไปนะน้องลีโอครับ ลูกชายหรือว่าลูกสาวผมเนี่ย เกือบร้องไห้นะดูเขาเจอที่เกิดของเขาเอาถือไฟฉาย ดูเขาดีใจเลย ดูดูเฮ้ย เฮ้ยสารน้ำมันลึกเฮ้ยเฮ้ยดู ดูทุกคน
โอ้น้ำยังแรงเลยพี่
ดูทุกคน
เขาข้ามไปได้เฉยอะ
น้ำลึกนะเฮ้ยเขาไปได้ไงวะ
แล้วยังแรงอะ
เฮ้ยเขาดีใจเลยทุกคน ดูดู ดูทุกคนเขาดีใจมากเลยนะ ไม่ต้องสู้ ดูทุกคนเขาดีใจมากเลย ไม่เร็ว ดูเขาดีใจนะ
ไม่ไปอะ ไม่
เขาน่าจะเรียกแล้วนะทุกคนตอนเนี้ย ทุกคนขนาดน้ำลึกนะเขาอยากจะกลับมาให้ได้
โหน้ำนี่ยังแรงเลยนะ
แรงอยู่นะทุกคนตอนนี้น้ำก็ขุ่นเลยนะดู ผมก็ ไม่อยากจะให้ขับไปนะดูดู ผมก็เป็นห่วงเขานะกลัว
เอาเอาเอา
น้ำจะเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาถือดิเร็ว
พี่พี่พี่เขาจะไล่ลงไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย นี่เร็ว มาบอกแล้วไม่เชื่อ เอาเร็ว
โอ้ทุกคนเขากับไล่ไปเลยนะ
เอาเลยครับทุกคน ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้อง เอาเกือบจมน้ำเลยนะทุกคน เขาบอกว่าน้ำมันแรง เอาละเดี๋ยวเราจะไปส่งก่อน
ผมน่าจะข้ามไปไม่ได้พี่น้ำอย่างแรง ก็ต้องรอดูนี่ฮะ หายไปเลยนะ พี่ดูก็น่าจะกลับไปส่งเขาแล้ว ก็ต้องรอให้พี่ดูกลับมา ทุกคน ก็รอพี่ดูกลับมานะ โหทุกคนน้ำยังแรงเลยนะดู นี่นะ น้ำแรงมาก เนี่ยเมื่อกี้เขากับไหลลงไปดีพี่ดูวิ่งไปกระโดดวิ่งลงไปช่วยทันตรงนั้นนะยังแรงอ่ะ นี่ถ้าเขาไปไหนนะยังแรงไปนู่นเลยนะ ตอนนี้พี่ดูก็ได้ขึ้นไปส่งเขาอยู่นะ ดีนะเมื่อกี้พี่ดูช่วยไว้ เอาพี่ดูกลับมาแล้วไปส่งเขาอย่างพี่
ฮะ
ส่งเขาแล้วใช่ไหม
น้ำมันเริ่มแรงแล้ว กลับไปส่งถึงที่แล้ว
โอเคพี่ แรงจริงโอ้โหเมื่อกี้ถ้าพี่ไม่ช่วยไว้นะยุ่งเลยนะ แรงจริงนะดู ต้องว่ายนะถ้าไม่ว่ายนี่อันนี้คือเราไปนู่นเลยนะ ไปกับน้ำเลยอะ
เหนื่อย
ขึ้นมาก่อนพี่
ฮะ
ขึ้นมาก่อน
ไม่รู้ว่ามันจะตามมาหรือเปล่ามันแค่
อุ้ยพี่ เข้ามาดู
อุ้ย เอา
ไม่ต้องมา
ผมเอามาแล้ว
อ๋อเข้ามาขอบคุณพี่
อ๋อมาขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับ
ทุกคนเขาขอบคุณเรานะ
ครับผมขอบคุณครับ
อ๋อเขาจะกลับแล้ว
โอเค
เราไปส่งที่บ้านเขาเสร็จแล้วนะทุกคน
บ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย
โอเคเขาดีใจ
ไปพี่เราก็
ลึกเป็นห่วงเขาไงเพราะพรุ่งนี้
โหเมื่อกี้โหพี่เมื่อกี้โหน้ำอย่างแรงเลยนะ
น้ำท่วมแน่เลย กลัวพรุ่งนี้ไม่มีใครเอาอาหารมาให้ไง
เขากลับแล้ว
นอกจากว่าเดี๋ยวเราต้องห่อในถุงแล้วก็เราต้องเฟี้ยงสายนะ
โหเมื่อกี้พี่ไม่ไปช่วยไว้นะเนี่ยไปกับน้ำนู่นแล้วอะ
ก็บอกแล้ว ไม่ใช่เขาอยากจะกลับมาไงเดี๋ยว
แบบเหมือนเขาแบบจิตใจเขาตื่นเต้นเกินไงเขาเลยประมาทหน่อยนึง
อืม เขา เขาไม่อยากจะอยู่ ในหมู่บ้านนะเพราะ วันนี้เขาโมโหกับพี่ไงตอนที่จะไปตัดผมให้ดู
อ๋อเราตัดไปได้หน่อยหนึ่งนะ
ตัดได้หน่อยหนึ่งเขาโมโห
เขาก็โดนเนี่ย
เอาเดี๋ยว เรา
ไป นะดูเปียกหมดทั้งตัวนะเพื่อกระโดดลงไปช่วยคนป่านะ
เอาอย่างนี้ทุกคน เพื่อไม่เสียเวลากับพี่เอซีน้องคนป่าซึ่งตอนนี้เขาก็ ไม่สามารถอยู่บ้านผมได้ซึ่งผมต้องการให้เขาอยู่นะแต่ว่าน้องลีโอกับลูกผมอีกหลายคนแล้วก็หลานหรือว่าอะไรมาเจอวันนี้นะเขาไม่ได้จะให้ไปนะแต่ว่า เขาคือว่าเขาอยู่ไม่สนุกเขาอยู่ครั้งแรกสนุกนะทุกคนผมพาไปตัดผมนะทุกคนซึ่ง ขี่รถไปเนี่ยเขาไม่เคยนั่งรถเขาดีใจถามท่าอย่างนู้นจะล้มแล้วไม่ล้มแล้วพอไป
พอเขาไปถึงร้านที
อืม ไปถึงร้านคือว่าแซงคิวทุกคนเขาช่างตัดได้สองทีนะ เขาแบบตกใจไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วเขาเห็นเงาของเขาทีแรกเขาเต้นเลยนะเพราะในช่างตัดในที่ตัดผมเนี่ยคือจะมีกระจกบานใหญ่นะเขาเจอเขาเต้นช่างตัดผมเขาคือว่าปลายไปเส้นสองเส้นเนี่ยเขาโมโหเขาสะบัดทิ้งแล้วก็เขาเดินออกมา
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แบบว่าเขาน่าจะโมโหกับผมหนักนะเพราะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปคืออะไรนะเอาอย่างนี้ทุกคน
พาไปตัดผม
ผมซึ่งมาส่งให้เขาถึงที่แล้วนะแล้วก็ผมก็เป็นห่วงเขาว่าถ้าน้ำท่วมเนี่ยเขาจะเอาอะไรไหนกินผมก็ไม่รู้แต่ว่าเขาน่าจะเลี้ยงตัวเองได้นะเพราะที่ผมยังไม่เจอเขาเนี่ยเขาน่าจะมีวิถีชีวิตของเขาคือหากินที่อื่นได้เอาอย่างนี้ในค่ำคืนนี้เพื่อไม่เสียเวลาในค่ำคืนนี้ผมกับน้องหลงก็ต้องขอลา พี เอส ซี ทุกคนก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม